เห็นครับได้บอลจิ้มมาให้สเต็ปครับสเต็ปครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้นี่ครับนาทีแรกครับโอ้สเต็ปครับ
เอาหายเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับอัสสัมชัญบางรักขึ้นนำไปแล้ว1-0
เคนครับ นี่ครับเคนกับสเต็ปครับจิ้มเบาๆให้กับสเต็ปครับน้องเคนครับเบอร์7ครับจิ้มให้
มาครับ มาเลยกันต่อ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่ที่11แล้วนะครับส่วนคู่ต่อไปนี่วอร์มเป็นสนามที่1ได้เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราเลทอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นทุกทีมช่วยกระชับเวลากันด้วยนะครับ
ครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่2ครับ
มาดูผลคู่นี้หน่อยนะ อัสสัมชัญบางรักนี่มี3แต้มนะครับ เด็กเทพนี่ยังไม่มีแต้ม
สำชัญบางรักครับสีเหลืองครับ วัดเทพครับมาในชุดสีฟ้าครับ ลูกนี้ครับเข้าสองครับพัดครับ หลังไปได้ครับ ครับ เห็นครับได้บอลจิ้มมาให้สเต็ปครับสเต็ปครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้นี่ครับนาทีแรกครับโอ้สเต็ปครับ
เอาหายเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับอัสสัมชัญบางรักขึ้นนำไปแล้ว1-0
เคนครับ นี่ครับเคนกับสเต็ปครับจิ้มเบาๆให้กับสเต็ปครับน้องเคนครับเบอร์7ครับจิ้มให้สเต็ปครับเบอร์6ครับนำไปแล้วครับ1-0ครับ acacademy ครับ นี่ครับ พบ โรงเรียนวัดเทพครับ อัสสัมชัญบางรักครับ ขึ้นนำวัดเทพไปแล้วครับ1-0ครับ นี่ครับ ครับ วัดเทพครับเบอร์15ครับได้บอลครับ
ประเทศครับอยู่ที่ชิรุบัต
หลังไปเบอร์24ครับ
ส่งขวา
ครับเคนครับได้บอลจิ้มบอล
ซ้ายครับ เปล่าครับสวัสดีครับ
สีเหลืองครับอัสสัมชัญครับได้ลูกฟาวครับลูกนี้ครับ จะได้ ปั่นฟรีคิกครับ สีเหลืองครับ โยนขึ้นมาครับ
ปั่นขวาไปครับโอ้โหนี่ครับในเซนเตอร์เคลียร์ไปครับ
ปัดกับโยนขึ้นมาครับ
ตัวฝั่งซ้ายครับว้าว ติดครับดึงไว้ก่อนครับแตะสวยครับจังหวะนี้หมายเลข8ครับเถินมาทางขวาครับไปผ่านแต่ยังได้อยู่ครับลงมาล้วงโดนตัดไปครับสำหรับไอเซ สำคัญแหวกไปแล้ว มีตัวสกรีนขึ้นไปครับ อีกซ้ายไปครับแล้วแบกขึ้นมาหนึ่งทีก็ตีซ้ายมาครับ แล้วโอ้โหดึงสวยจังหวะนี้แต่ว่าบอลมันออกข้างไปก่อน
AC ครับได้ทุ่มครับมาเคนครับบอลลงครับ ได้บอลครับเคนครับจิ้มมาให้สเต็ปครับลูกนี้ครับสเต็ป
แหวกไปครับมาส่งขวาขึ้นมาครับเรามีตัวสอดซ้ายขวาแล้วก็แต่งไปสวยด้วยหมายเลข15อีกแล้ว เอาแล้วมันก็ดะโอ้โห จานมาว่าโอ้
ลูกนี้ครับพัดครับโอ้ย
แกอยู่หนึบเลยครับขวาไปวับ
ล็อกบอลได้ครับ หลุดไปเกือบเป็นประตูครับลูกนี้ครับ
ดูจอมเก่าดูจอมเก่า สับชัน
มาครับมาบอลอยู่ที่เบอร์9ครับ
แทงไปครับแหวกสวยนะจังหวะนี้ เป็นช่องเลยครับตัวเราไม่ได้ครับจังหวะนี้ ปาขวาครับ ตีซ้ายไปครับ
เข้าสองครับนภัสครับ เซฟไม่ได้ครับ โยนขึ้นมาครับลูกนี้ครับแล้วก็ ออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มของวัดเทพครับ
หลังครับ ขวาครับปั่นไปครับว่าติดข้างครับ
ข้างไปครับ สัมจันทร์ได้ทุ่มครับ
ยัดไปครับโอ้โห มาแล้วลูกสอง
ไปครับเป็น2-0ครับ AC Academy ครับ ขึ้นนำวัดเทพไปแล้วครับในนาทีที่5ครับนี่ครับ AC Academy ครับขึ้นนำไปเป็น2-0ครับ วัดเทพครับโยนลูกนี้ครับ เข้าสองผู้รักษาประตูครับน้องพัดครับนี่ครับ ไว้ได้ครับ
ดึงไปครับจังหวะนี้แหวกไปครับ ซ้ายไปแล้ว
โอ้โห แม่ ลูกนี้ครับ วัดเทพครับได้เตะมุมครับ หมาสั้นๆครับ โยนลูกนี้ครับโอ้แล้วก็ หลังไปครับ KC Academy ครับได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ผู้รักษาประตูครับน้องพัดครับ ด้านปีกขวาครับ
เอาครับตีซ้ายมาครับ โอ้โหมา 2-0 เลยครับสามนี่ โอ้สกัดออกข้างไปครับทุ่มไปครับหมายเลข7 ตีซ้ายไปครับ
เคนครับ จิ้มไปกับสเต็ปครับเบอร์6ครับ รออยู่ครับ เบอร์15ครับ ตรงหลังครับสกัดบอลไม่ได้ครับส่งผู้รักษาประตูครับพัดครับโยนขึ้นมาให้กับสเต็ปครับสเต็ปได้บอลลากขึ้นมาครับสเต็ปครับสเต็ปครับ ไปครับเบอร์12ครับ
โยกไปครับ ออกหลังไปครับ
ตกคลองนะ เอ้ยตกคลองนี่เก็บไม่ได้เลยนะ ข้างหลังเป็นคลองนะลูกระวังดีๆระวังตกมัน เรียบร้อยนะไปกับน้ำเนี่ย
เอาแล้วฝั่งขวามาครับจังหวะนี้ครับ อ้าวเทพมา ห่างไม่ห่างนะ2ลูกครับมายังพอมีเวลาครับมาแล้วค่อยมา วัดเทพครับปล่อยให้หมายเลข15ครับตัวจอมขยันเลยครับของวัดเทพนะ เป็นลูกคอนเนอร์มาครับจังหวะนี้
เทพ ได้โดคอนเนอร์ครับวัดเทพครับ
แล้วโยกขึ้นมา
เคนครับเกี่ยวบอลมาครับผมไปแล้วก็
แต่งมาแล้วแปด ยังได้อยู่อาจารย์บอกเป่าบอกหวีดไปแล้ว
หลังไปครับ
เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเรียกเพื่อนเลยครับให้เพื่อนออกก่อนฮะ วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับ
ครับเปลี่ยนตัวครับ
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ ชอน ทีมนำก็รบกวน ควบมาให้หน่อยครับสำหรับทีมที่นำมาเป็นการเปลี่ยนตัวก็วิ่งมานิดนึงครับขอบคุณมากครับ ยกไปทางขวาครับจังหวะนี้ แล้วปล่อยตกลงไปแล้วจะควบมาทีหมายเลข11จะได้ไหมได้มาแล้วจิ้มไปครับโอ้โหยังได้อยู่ครับในจังหวะนี้ครับ มาตวัดโอ้โหแล้วมงเอ้ยแล้วไปคุยเอ้ย
โอ้ยลูกนี้ครับคุณซื้อครับ
ประตูจะปัดแต่แกมงไปทีแล้วก็
1-1ครับโอ้
จนคานไปครับว่ารอดไปรอดไป ลูกสาม โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับโอ้โห เก็บได้ลูกที่3ครับ โยกมาทางขวาครับแล้วโหแรงไปออกข้างไปครับ ออกข้างไปครับยังได้อยู่ครับสำหรับอาสาม ทุ่มไปครับ หมายเลข11แกวิ่งดีเหลือเกินครับสามแต่โดนตัดไปได้ครับประเทศโอ้โหจ่ายติดไปแล้ววันนี้จีมคืนหลังไปยังไงดีดึงไปก่อนจะแหวกจะแหวกครับจะแหวกไป ทางขวานี่ออกหลังไป โยกขึ้นมาฝั่งซ้ายครับ โอ้บอลลงได้ดีนะครับสำหรับมาสีเหลืองครับ แล้วมาแดนกลางจะให้หรือจะส่งออกมาทางขวา นึกว่าจะส่งครับแล้วส่งมาทางขวาแล้วยังไงยังเบียดอยู่ยังเบียดยังปั๊มอยู่ยังได้อยู่ครับสำหรับสาม
9
เทิร์นกลับมาครับ หมายเลข10ครับแต่งมา1ครับแล้วลูกนี้ ฟาวครับ เราสัญญาณครับสักครู่หนึ่งแล้ว กำแพงถอยเป็นตัวจานเป็นตัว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  เพื่อนฟังเพื่อนเลยรบกวนวิ่งนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับทีมนำครับขอบคุณครับ สัญญาณสักครู่หนึ่ง ครับยานจาน
อัสสัมชัญครับได้บัตรฟรีคิกครับตรงนี้ครับ
จัดไปครับจังหวะนี้ครับมายังได้อยู่หรือเปล่าครับลูกคันเนอร์ไปครับ ไอฟรีคิกครับ เหยียบขึ้นมาอีกหน่อยครับจังหวะนี้ครับสอง รอสัญญาณสักครู่ครับ ไปครับสัญญาณมาแล้วเราเลียดไปก่อนครับมา หมายเลข15ครับเซนเตอร์แบ็ก เล่นกับประตูครับ ถ่ายขวาไปครับ แทงกลางไปครับ โอ้โหแกแทงช่องสวยครับ จะไปเองจะไปเองจะไปเอง แล้วจังหวะนี้ก็ปั๊มมันอยู่ ว่าแล้วก็ ออกข้างไปครับ ตุ่มไปครับจังหวะนี้ครับ จานบอกว่าเป็นฝั่งวัดเทพครับ อะคาเดมี่ครับได้ทุ่มมาครับ แต่งมา15แต่งสวยไปแล้วว่านี่โอ้ย หรือว่าการฟาวครับ
วัดเทพครับได้ปั่นฟรีคิกครับตรงนี้ครับ
ครับ หมายเลข7ครับ กล้องข้างบนลูก <laughs> วัดเทพครับหมายเลข7ลองปั่นดูเอาขวามาแล้วปั่นเฮ้ย แล้วไงแรงปาดครับ บูบอกเสียดายครับ หลุดมือไปนิดนึงครับ เถินมาสวยก็แล้วก็ปาดมาสวยจังหวะนี้มาแต่ส่งไม่ได้ก็จังหวะนี้เราขึ้นมาหมายเลข21ต้อง เขี่ยออกข้างไปแล้วก็ฟาวไปครับ ได้ฟรีคิกครับสำหรับประเทศ คือเวลาแรกครับ ต้องเน้นหน่อยครับก่อนหมดเวลาครับในฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โห จะได้นะครับสัก1 เม็ดครับ1ตัวของวัดเทพอะคาเดมี่ ที่หมายเลข8รับหน้าที่ครับ ปั่น ออกหลังไปครับแล้วก็หมด เวลาครับมา
การครับพอหมดเวลาไปครับครึ่งแรก
เอาแล้วแก้เกมกันก่อน
<coughs> อัสสัมชัญครับ
เวลาแรกครับ
นำครับ2-0ครับ ครับมาดูครึ่งหลังครับ อัสสัมชัญ กับวัดเทพครับ ครับครึ่งแรกครับอัสสัมชัญนำไปแล้วครับ2-0ครับ มาดูครึ่งหลังครับว่า วัดเทพจะแก้เกมอะไรได้หรือเปล่าครับ เสือครับเปิดขึ้นมาให้สเต็ปครับ สเต็ปต้องติดไปหน้าครับ
เวลาหลังครับ อัสสัมชัญก็ได้เขี่ยครับจากขวาไปซ้ายครับประเทศครับ สีฟ้าครับจากซ้ายไปขวาครับเอาแล้ววางซ้ายครับโยกไปสวยครับ ดึงมาก่อนดึงมาโอ้โหโดนลุมสามครับ ไปไม่ได้ก็คืนครับ ไม่ได้ก็คืออ้าวโดนโฉบไปเอาแล้วหลุดเด้มีตัวเติมมาแบบว่า มีคนช่วยไว้ได้ครับสำหรับกองหลังครับเอาแล้วล้วงขยันขยันเอาจี้มองข้างไปครับ จะหนุนไปทางขวาครับมา ติดกับแดนกลางครับ
สเต็ปครับ
หมายเลข6ครับขวามาลองครับ จับไปก่อนครับ ตีซ้ายไปครับ ส่งซ้ายครับ โยกขึ้นมาครับ ไม่ทันตัวหลังครับโอ้โห หมายเลข10โอ้โหแตะไปสวยครับจังหวะนี้แล้วลอง โอ้โห ออกหลังไปครับถือว่าได้ลองไกลดูครั้งหนึ่งนะครึ่งเวลาหลัง เป่าครับตวัดไปทางขวาครับ วัดเทพ ยังได้อยู่ครับ วัดเทพครับ จานครับยังไง จานบอกว่าเป็นอัสสัมได้ครับ ส่งขวาไปครับ โยกสวยครับหมายเลข15วัดเทพครับตีขวามาครับ ว้า หมายเลข15ครับช่วยทีไม่ได้ครับแต่ว่ามันจะแบกครับหมายเลข15โอ้โหแล้วก็ไม่ออกด้วยครับ ก็ออกไปแล้วครับจะเป็นฝั่งวัดเทพครับได้ทุ่มมา อยากสายไปครับ แต่งเอาว่าเฮิร์นไปแล้วก็แต่งไปหนึ่งแล้วก็จับไปแล้วก็โยกไปแล้วก็นัวกันไปฝั่งขวาครับ สามารถตีขวาไปด้านบนครับมามีหนึ่งคนครับมาไม่ออกด้วยครับโอ้โหเทิร์นมาดีนะแต่โรนเบียดไงครับมา ก็ปล่อยออกหลังไปครับ ขวาครับ
เอาหลุดแล้วครับพระเทพครับ กดลูกนี้ แม่เข้าหน้าต่างครับ
เอาครับ เพราะ ทุ่มมาครับจังหวะนี้ครับ แตะมาหนึ่งทีแล้วก็โดดขึ้นมาด้านบนครับโอ้โห มงไปครับมาระวังนะครับจังหวะนี้สำชัญอาจารย์บอกว่าเป็นการฟาวครับ จังหวะที่กระดกไปนิดนึงครับแล้วอาจจะไปโดนหน้าอกเพื่อน อาจารย์ก็เบรกเกมครับถูกต้องครับอันตราย เปิดไม่ได้ครับ ขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับแต่งมา แล้วโอ้โห ม้วนมาสวยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหตอกส้นเลย คือหลังไปครับวัดเทพ ดึงมาสวยครับ เปลี่ยนตัวครับจารย์ เราทดสอบไม่ได้ครับวันนี้วัดเทพครับเอาละเริ่มสูสีขึ้นมาเลยโอ้โหยังไงดี วัดเทพ ซ้ายไปครับ ส่งขวาไปมาแทงใหม่ทีครับออกข้างไปครับโอ้โห
ระวังระวังระวัง มาปิดฟ้าเลยปิดฟ้าเลย
ประสามชันครับเกมลุง เสาสองไปครับนิดเดียวครับ
วันนี้ครับวัดเทพครับลูกตั้งเตะมาครับ ยัง ออกโยนซ้ายครับเราซ้ายมาครับมาสกิดมาเปลี่ยนทางได้สวยครับวันนี้วัดเทพเอาละเริ่มเดินแล้วขอจะแม่มันลื่นไปครับจังหวะนี้ครับสามตีซ้ายมาโอ้โหมียังไงขึ้นมามีซ้ายมีขวาครับดึงไปก่อนมาที่11โอ้โหไม่ผ่านครับจังหวะนี้ครับ
ช้าไปครับตรงนี้ครับ
โอ้โหติดเซฟครับจังหวะนี้ โยกไปครับจังหวะนี้วัดเทพยังไงดี โอ้ออกข้างไปครับ เป็นตัวก็เป็นตัว สองประตูครับสาม ขวาไป แดนกลางครับ ตีซ้ายมาครับเอาละหมายเลข12สับมา1โอ้โหนี่แล้วเตะขาครับช้าไปหน่อยแต่ว่ายังได้อยู่แล้วอยู่ที่หมายเลข10จะยัดไปโอ้โห
3 ประตูต่อ 0 ครับ
หมายเลข 10 ครับ เรียบร้อยเลยครับแหวกไปแล้วใส่เต็มข้อเลยครับเพื่อนำลูกที่3ครับ
3-0ครับ อัสสัมชัญครับ acacademy ครับ ขึ้นนำวัดเทพไปแล้วครับ3-0ครับ นาทีที่11ของควอเตอร์ที่2ครับ ครึ่งหลังครับนี่ครับ
นะ
ออกมาเรียบร้อยแล้ว คือโตนะเพราะว่าโตไม่โต
เอาครับเอาได้เลยครับโอเคพร้อมจาน ส่งขวาไปครับ แล้วก็ตวัดไปครับว่า มาสั่งครับ โยกมาเป็นแกนมาฝั่งซ้ายแต่ไม่ถึงครับอยู่ที่แดนกลางครับแล้วกลับมาที่วัดเทพครับ ช่วง20 นาที ดึงมาก่อนครับวันนี้เอาแล้วขึ้นมา3ยังไงดีส่งซ้ายบอกเฮ้ยอย่าไปนิดหนึ่งครับว่า บอกคนละเหลี่ยมว่า กักกันเองครับวันนี้ครับว่า ออกข้างไปครับ แล้วก็แทงมาทางขวาหลุดเลยแม่แต่ว่าแม่เมื่อไปหน่อยครับมาใน17ครับโอ้โห ถ้าพร้อมกว่านี้แล้วอาจจะได้ลุย4ครับผม
ช่วงเวลา ทดบาดเจ็บของครึ่งหลังครับ AC Academy ครับขึ้นนำแล้วครับ3-0ครับ
ประเทศครับ
วัดเทพ
โยขึ้นมาครับด้านบน
โดดขึ้นมาครับ
ปาดมาครับเอาแล้วก็กลับมาหมายเลข12อีกหนึ่งทีจะไปจะสู้แล้วส่งซ้ายมาแล้วแรงไปหรือเปล่าจังหวะนี้ ออกหลังไปครับแล้วก็ หมด เวลาครับคุณจะไปครับเชิญเลยครับ
เวลาไปครับ
จิมสกี้ออสกาพบกับเจซี่อะคาเดมี่ครับ
AC Academy ครับ ชนะไปครับ3-0ครับ AC Academy ครับ ชนะวัดเทพครับ3-0ครับ ครับ AC Academy ครับ เอาชนะวัดเทพไปครับ3-0ครับ